แดน안녕하세요สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React นะคะ วันนี้นะคะเราก็มา ดูวงนี้อีกแล้วนะคะคือเพิ่งดูไปเมื่อประมาณอะไรนะ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วคือแบบ เพลง ตอนนั้นคือฉันยังไม่แบบ รู้จักสมาชิกมากเท่าไหร่นะคะ คือวงนี้ก็มีสมาชิกจาก Produce นะคะมาประมาณ 2 คนป้าไม่แน่ใจคือ มีคนอุ้ยฉันขอบคุณคนนั้นมากเลยนะที่มาคอมเมนต์น่ะชื่ออะไรนะ เดี๋ยวฉันแคปขึ้นให้เนาะ แบบโอ้ย คือขอบคุณจริงๆนะคะที่แบบให้ข้อมูลนะคะคือแบบ ในวง นี้นะคะคือแบบนาง ให้ข้อมูลน่ะ คือแบบโอ้ my god ฉันไม่คิดว่าจะมีคนให้ด้วยนะความจริงอะนะคะวันนี้เราก็จะไปดูเพลง To Be or Not to Be ของ ONEUS
선택은 오직 하나.
ONEUS ในรอบที่แล้วนะคะที่เราดูไปนะคะก็เป็นเพลง Come Back Home ใช่ปะ น่า จะใช่คือวงนี้ที่ฉันจำได้นะ อีกอนอี อีกอนอีกับ อีกอนมินเหรอ เดี๋ยวนะฉันดูหน้าก่อน อีกอนอี อีกอนมิน อีกอนมินที่ไป produce อ๋อ ฮาวานอุงก็ไป produce ด้วยนะคือเข้าใจปะคือถ้าแบบไอ้นั่นอะ ดูคอมเมนต์แล้วอะคือจะจำไม่ค่อยต้องกลับมาดูคอมเมนต์ใหม่คือถ้าดูไปแล้วครั้งหนึ่งคือ พอจำได้นะแต่ว่าแบบ เนี่ย แม่ ความจำสั้น นะคะ เนี่ยฉันก็แบบ จำไปเรื่อยๆเองก็คือวงนี้ก็เพิ่งเดย์เมื่อปีที่แล้วเนาะหลังจากที่มีคนให้ข้อมูลมาว่าเดย์ปีที่แล้วแล้วก็เป็น วงรุ่นน้องของมาม่ามู มาม่ามู นะคะ เพลงในรอบนี้ก็ ดูแล้วนะคะจากปกก็น่าจะออกแนวแบบ สดใสนะคะธรรมชาติ ฉันก็เลยแบบ ใส่สีฟ้ามา <laughs> ด้วยการเดาส่วนตัวนะคะ เราไป ชมกันเลยดีกว่านะคะแป๊บนึงฮะ โอเค ถ้างั้น เราไปดูกันเลย let's go โอ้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 แป๊บนึงนะ มีปัญหากับฉันเหรอ ตีกับคอมฮะ โอเค นะ let's go ไปกันเลย เฮ้ยคนนี้หล่อมาก วงนี้มันหล่อเนาะ เฮ้ย ไอ อ้าว โอ้ยทำไมกูจำน้ำไม่ได้เลยวะ ทำไมฉันจำน้ำไม่ได้เลย เฮ้ยเป็นมีความเป็นนิ้ว เป็นมือ เฮ้ยคนนี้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  จำน้ำไม่ได้เลยอ่ะ ขนาดมีคนให้ข้อมูลแล้วนะ เฮ้ยฉันเอ้ยอีกอนอี อีกอนอีจำได้เลยอีกอนอีแน่นอนอีกอนอีอีกอนอีใช่เมื่อกี้ที่ปิดตา โอ้ยมีความเป็นแบบเหมือนเทพี อุ้ย อีกอนอีแน่นอน ใช่ใช่แน่นอน โอ้ย เฮ้ย โอ้ย คุณฉาก โอ้ย ต้องเอียงตัวเอ้ยมือ โอ้ย เออ มีความคล้ายฮารุโตะเทเชอร์เหมือนกันเนาะคนเมื่อกี้ โอ้ย อยู่ในอ่างเลือด โอ้ย เหมือนเป็นความเจ็บปวดในภายในใจหรือเปล่า อีกอนอีใช่ปะ ใช่ปะ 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 ทำไมพอมาดูรอบนี้ฉันจำหน้าไม่ได้เลยอ่ะ จริงอันนี้จริงๆเลยนะทั้งนั้นที่มีคนให้ข้อมูลแล้ว มีความเป็นแบบโอ้ซาตานเปล่า เหมือนโดนตัดปีกเมื่อกี้ ทำไมฉันจำอีกอนอีไม่ได้อะรอบเนี้ย ฉันหาสมาชิกไม่เจอเลย ฉันหาอีกอนอีอยู่ เฮ้ยโดนยิงมายิงเขาทำไมอ่ะ เฮ้ยอย่ายิงผู้ชายดิ ยิงทำไม เข้าใจแหละว่ามันเป็นซีจีแต่อิน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยผู้ชายเจ็บ ใช่ไหม เอ้ย อีกอนนี <laughs> ตอนนี้เห็นนะใครคือแบบอีกอนนีอะ เฮ้ยเมื่อกี้ จบแล้วเหรอ อ๋อยัง To be not to be อ้าวนึกว่าจบแล้ว เฮ้ยมีคอโอ้ย จบแล้วอันนี้จบจริง แม่ แม่ ทำไมรอบนี้ฉันคือแบบสายตาฉันหาแบบคนหาคนแบบไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันคือแบบ เดี๋ยวนะจากรูปนี้อีกอนอีผมดำ อีกอนอี ผมดำ ผมดำผมดำผมดำ แต่ฉันจำฉันว่าคนที่ปิดปากอะไอ้ปิดตาแล้วเห็นแค่ปากฉันว่าคนนั้นอีกอนอี ทำไมฉันชอบจำแต่แปลกๆวะทำไมฉันชอบจำจากปากจากอะไรพวกเนี้ย ฉันไม่ชอบจำแบบ โครงหน้าทั้งหมดฉันจะชอบจำแบบจากจุด แบบปากจมูกตาคิ้วอะไรพวกเนี้ยฉันจำอย่างนี้เลยนะ แต่คือแบบรอบเนี้ย ทุกคนเปลี่ยนจากไอ้นั่นมากเลยนะ หรือว่าเพราะฉันไม่ชินเปล่าเพราะฉันไม่ได้แบบ ติดตามเหมือนวงอื่นๆอะ คือมันคือเขาจะว่าฉันถ้าฉันไม่ค่อยได้ติดตามมากฉันจะจำยากมากแต่ว่าแบบ ที่แบบมาดูเพราะว่า อีกอนอีแต่ว่าแบบ อีกอนอีฉันไปไหนอะ แม่ ฉันหาอีกอนอีไม่เจอ ฉันว่าใช่อะคนปิดปากอะ นะคะ ความอองด้วยแหละนะคะที่หาไม่เจอด้วยนะคะแต่ก็พอจะเดาได้แต่ว่า อยากจะขอบคุณนะคะคน ที่ให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับสมาชิกนะคะ คือแบบโอ้ดิฉันก็แบบ พยายามทำความเข้าใจและอ่านนะ คือ ฉันพยายามทำความเข้าใจอยู่นะคะกับวงนี้นะคะซึ่ง ฉันเป็นคนที่ถ้ามีวงแบบที่ เข้ามาในแบบสมองฉันใหม่ๆฉันจะแบบ ประมวลผลนานมากว่าแบบ คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรแต่พอแบบมัน comeback ติดกัน comeback ติดกันใช่ไหม Oh my god <laughs> จำไม่ได้เลยนะคะ ช่องทางการติดตาม ONEUS นะคะ นี่ค่ะ โอ้ลืมเมนเนาะ นี่ค่ะช่องทางการติดตาม ONEUS ค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะที่ลืมค่ะ ฉันหาอันนี้ไม่เจอด้วยอ่ะ แม่ อยู่ตรงนั้นแหละ ฉันตามตาถั่วเองมั้งมองไม่เห็น แต่อยู่แน่นอนนะคะ แบบฉันว่าคนปิดปากอะ ฉันยังไม่จบกับคนเอ้ยไม่ใช่คนปิดปากฉันยังไม่จบกับคนที่ปิดตาคนนั้นนะคะว่าฉันว่าใช่อีกอนอีอะ ต้องใช่ ฉันว่าใช่ นะคะ อ่ะ นะคะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องPEACHWINKด้วยนะคะและลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ไปฟังเพลงนะคะของ ONEUS นะคะ ส่วน ที่ คอมเมนต์พี่คนนั้นที่ขอว่าแบบให้ทำ React วงนี้เพลงเก่าๆนะคะเรื่อยๆนะคะจะบอกว่า ทำให้แน่นอนแต่ว่า มันอยู่ในช่วงแบบ คือแบบเขาคือไม่ค่อยมีเวลามากแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบจะทำได้บ่อยๆ อันนี้คือส่วนมากคือจะอัด แล้วค่อยลง คือเวลาตัดกับเวลาอัดคือแบบ Oh my god ฉันแทบจะไม่มีเวลาแล้ว แล้วเวลาเรียนอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ react หน้า บ๊ายบายเนาะ แล้วเจอกันค่ะ